พี่ๆทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้านในนะคะของแต่ละรุ่นนะคะแตกต่างกัน เฟืองด้านในนะของ Arrow นะคะ ตัวนี้จะเป็น Reinforced Nylon DuPont นะคะ ส่วนของ Commando นะคะ ตัวนี้จะเป็นเฟืองทองเหลืองค่ะ สวัสดีค่ะจูนนะคะ วันนี้จูนจะมาแนะนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้านในนะคะ ของมอเตอร์ทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ มี Arrow Commando แล้วก็รุ่นทั่วไปนะคะ หรือว่ารุ่นธรรมดานั่นเองที่พี่ๆรู้จักนะคะ ไปดูกันเลย นี่ก็คือมอเตอร์ทั้ง 3 รุ่นนะคะ ที่จูนได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะ มี Arrow Commando แล้วก็รุ่นธรรมดานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่ละรุ่นนะคะ มีอุปกรณ์ด้านในลักษณะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Aero Pro นะคะ ตัวนี้นะคะรูปทรงหรูหรานะคะ สีเทานะคะ นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวจูนจะไขด้านในให้ดูนะคะ ขออนุญาตสลับด้านนะ รุ่นนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นคอยมอเตอร์นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น limit switch แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะจะเป็น capacitor นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นบอร์ดควบคุมนะคะของมอเตอร์ตัวนี้นะคะจะเห็นได้ว่าคอยมอเตอร์ตัวนี้นะ ตรงนี้จะมี zinc อลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้ช่วยระบายความร้อนนะคะ จะระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะตัวนี้ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะมีเป็นตัว limit switch นะคะ ตัวนี้ อันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะที่เขาเล็กกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ คือเวลาเราติดแม่เหล็กนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ไม่ต้องติดระดับที่เป็นแบบสูงต่ำนะคะ สามารถติดในระดับเดียวกันได้เลย เพราะว่าตัวนี้เป็น limit แบบอัจฉริยะนะคะ มาดูส่วนของ capacitor กันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น capa ที่เข้าสายมาอย่างดีนะคะ จะเห็นได้ว่าการเก็บสายที่หัวนะคะ เขาจะเข้าให้อย่างดีค่ะ แล้วก็ตัว capa นะคะ ดูวัสดุนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ เดี๋ยวเรามาที่บอร์ดกันนะคะ เดี๋ยวเราหันมาให้ดูนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวบอร์ด control นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ จะมีฝาครอบบอร์ดมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะกันฝุ่นหรือว่าแมลงนะคะ ที่จะเข้าไปทำให้บอร์ดเสียหายได้นะคะ ถ้าพี่ๆจะแกะนะคะ ก็ง่ายๆเลย มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่บนนี้กับด้านล่างนะคะ ให้กดออกมาง่ายๆเลย นี่ ออกแล้วอย่างนี้ แล้วก็ที่เหนือกว่ารุ่นอื่นนะคะ คือตัวนี้ค่ะ บอร์ดตัวนี้นะคะ สามารถปรับองศาได้นะคะ เวลาเราจะเซตระยะหรือว่าจะต่ออุปกรณ์ เช่น เซ็นเซอร์กันหนีบ บอร์ด Wi-Fi อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นแนวเนี้ยเราจะดูยากนะคะ บอร์ดตัวนี้สามารถปรับองศานะคะ ให้เราเหมือนเซตระยะหรือว่าต่อพวกอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ มันจะมีน็อตล็อกอยู่ตรงข้างเนี้ยค่ะ ให้คลายน็อตนะคะ นี่ แล้วบอร์ดตัวนี้ก็จะเลื่อนมาเพื่อให้เราเซตระยะได้ง่ายขึ้นนะคะ อยู่บนนี้ มาในส่วนของแผงวงจรกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามี dip switch นะคะ 4 dip นะคะ แต่ละ dip นะคะทำงานแตกต่างกันไปนะ แล้วก็จะมีปุ่มนะคะ 4 ปุ่มนะคะ ให้ปรับการทำงานของมอเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็น volume นะคะ 2 volume นะคะ แต่ละ volume นะทำงานแตกต่างกันไปเช่นกันค่ะ ถ้าอยากลงลึกนะคะ จะมีคู่มือของเรานะคะ จะเป็นภาษาไทยค่ะ สามารถศึกษาดูได้เลยนะคะ หรือว่าขอสอบถามกับน้องๆแอดมินก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มอเตอร์รุ่นนี้นะ มีฟังก์ชัน slow นะคะ ตัวนี้ slow ทั้งไปและกลับเลย จะได้ความนิ่มนวลมากกว่านะคะ ต่อมานะคะเรามาดูตัวรีโมทของมอเตอร์ Arrow กันนะคะ จะมาในกล่องแบบนี้นะคะ ได้มาตรฐานค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นทรงกลมนะคะ สีขาวเทานะคะ จะได้รูปร่างที่น่ารักแล้วก็หรูหรานะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงมากๆเลยค่ะ ส่วนของแผ่นเพจนะคะ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าแตกต่างกับที่อื่นนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบแผ่นเพจนะคะ กันโยกนะ อยู่ตรงนี้ นี่ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะคะ จะมีแค่เป็น แบบแผ่นบางๆนะคะ ให้ยึดหรือให้ติด แต่ตัวเนี้ยมันจะมาทำแบบพิเศษนะคะ เราสั่งทำแบบพิเศษเป็นแบบกันโยกเลยตัวนี้ อุปกรณ์ภายในนะคะของมอเตอร์ Aero Pro นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อรุ่นต่อไปกันเลย ต่อมานะคะเรามาดูรุ่นต่อไปกันเลย รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Commando นะคะ มาในลักษณะสีดำนะคะ ให้ความรู้สึกเท่นะคะ ถ้าบ้านลูกค้าท่านไหนนะคะ เป็นออกแนวโทนสีดำนะ แนะนำรุ่น Commando ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะของเรา เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ เดี๋ยวจูนไขก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะของมอเตอร์ Commando รุ่นนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคอยล์มอเตอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น limit switch นะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะก็เป็น capacitor เหมือนเดิมค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะเป็นแผงวงจรนะคะที่ควบคุมมอเตอร์นะ รุ่นนี้นะคะ Commando ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะมี zinc ระบายความร้อนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะระบายความร้อนได้ดีนะคะ เหมือนกับตัว Arrow เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้นะ limit switch ของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้เลย limit switch ตัวนี้นะคะ เห็นได้ว่ามันจะใหญ่กว่ารุ่น Arrow ใช่ไหมคะ ตัวนี้เวลาเราเอาไปติดตั้งนะคะ แม่เหล็กนะคะจะ แบ่งสูงกับต่ำนะคะ ไม่ได้ติดระนาบเดียวกันเหมือนของ Arrow นะคะ รุ่นนี้ ส่วน capacitor นะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ จะเห็นได้ว่าการเข้าสายนะคะได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็มีปลอกสายให้ด้วย นี่เหมือนกับรุ่น Arrow เลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่า 2 ตัวรุ่น Arrow กับ Commando เนี้ยได้มาตรฐานเดียวกันนะ ต่อมานะคะเป็น แผงวงจรนะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีฝาครอบเหมือนกันนะ นี่เป็นฝาครอบแบบใสนะคะ ตัวนี้ถ้าจะดึงออกมานะคะ ต้องไขน็อตนะ มีน็อต4มุมนะคะ บน 2 แล้วก็ล่าง 2 นะ ตัวนี้นะคะจะปรับองศาเหมือน Arrow ไม่ได้นะ ตัวนี้จะอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องฝาครอบนะคะจะดีกว่าเพราะว่ามิดชิดกว่านะคะ อันนี้ก็คือเป็นบอร์ดของ รุ่น Commando นะคะ ตัวนี้นะคะบอร์ดนะคะนี่ diff นะคะจะมีทั้งหมด 6 diff นะ แต่ละ diff ก็เหมือนกันค่ะทำหน้าที่แตกต่างกันไป จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด 4 volume นะคะ แต่ละ volume นะคะก็คือมีการตั้งค่าแตกต่างกันไปเช่นกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็มี slow เช่นกันค่ะ อ๋อแล้วก็ตัวนี้นะคะ มันจะเหมือนแบบมีน้ำมันเคลือบมาอยู่นะคะ ตัวนี้คือเป็นน้ำมันเคลือบการช็อตนะคะ ของ pin ต่างๆที่อยู่ข้างหลังอะค่ะ ลายปริ้นนะคะ นี่นะคะ คือกันช็อตได้ดีมากๆเลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู รีโมทกัน ตัวนี้ก็มาในกล่องเหมือนกับ Arrow นะคะ กล่องจะเหมือนกับ Arrow เลย ด้านในนะคะจะ สกรีน Commando ค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาในรีโมททรงสี่เหลี่ยมสีดำนะคะ ให้ความดุแล้วก็หรูหรามากๆเลย ถ้าพี่ๆผู้ชายท่านไหนนะคะ เอาไปใช้ถือว่าเท่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ต่อมานะคะแผ่นเพจนะคะที่ยึด มอเตอร์นะ ตัวนี้เราก็ทำมาแบบพิเศษนะคะ นี่ ทำมากันโยกเหมือนกันนี่นะคะ จะแข็งแรงมากๆเลยนะ จะเห็นได้ว่าแผ่นเพจตัวนี้นะทำมาเพื่อแบบ ให้มอเตอร์นะคะ แข็งแรงทนทานยึดแน่นนะคะ กับพื้น ที่เราจะยึดนะคะ นี่ตัวนี้ อันนี้คือ body ด้านหน้านะคะ นี่ตัวเฟืองหัวเฟืองนะ นี่ อันนี้ด้านหลังนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับมอเตอร์รุ่น Commando ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นธรรมดานะคะ ตัวนี้นะคะจะเห็นได้ว่าจะเป็นทรงสูงกว่าเพื่อนเลยนะ แล้วก็เป็นสีแบบว่าเทาๆนะคะ ไม่เงามากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกันเลย ตัวนี้นะคะลูกค้าน่าจะได้เห็นแบบว่า ตามท้องตลาดทั่วไปนะ เป็นรุ่นที่หน้าตาแบบนี้ลูกค้าน่าจะคุ้นชินกันนะคะ อันนี้เป็นด้านในนะคะของมอเตอร์รุ่นธรรมดานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคอยล์มอเตอร์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เป็น limit switch นะคะตรงนี้ ส่วน capacitor นะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นบอร์ดแผงวงจรนะ นี่จะเห็นได้ว่าคอยล์มอเตอร์รุ่นนี้นะคะ ไม่มี sink ระบายความร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาร้อนมากๆนะคะ เขาจะระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่ากับรุ่น Aero หรือว่า Commando นะคะอ้อแล้วก็ที่สำคัญนะคะ รุ่น Aero กับ Commando นะคะ มีเทอร์โมสแตทนะคะ ที่ถ้าร้อนจัดๆนะคะ เขาจะตัดการทำงานค่ะ เพื่อไม่ให้คอยล์มอเตอร์ด้านในนะคะไหม้หรือว่าเกิดความเสียหายนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องขอพูดตามตรงนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ รุ่นธรรมดานะคะ ไม่มีนะคะ ส่วนต่อมานะคะเป็น limit switch นะ อันนี้เป็น limit switch นะคะของรุ่นธรรมดารุ่นนี้นะคะนี่จะเห็นได้ว่าการเข้าสายนะคะ ไม่มีปลอกสายเข้ามาให้นะคะ แบบว่าถ้าเราดึงมาก็คือดึงออกมาก็คือเป็นเส้นทองแดงเลย ไม่มีการพัน อุปกรณ์อะไรมาให้นะคะ เพื่อความปลอดภัยไม่มีนะ ส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็น capacitor นะ เหมือนกันค่ะ capa เหมือนกัน ไม่มีปลอกหุ้มสายอะไรมาให้นะคะ คือถ้าลอกสายออกมานะคะ ก็คือจะเป็นเห็นเนื้อ อันนี้เลย ที่ต่อเข้ามอเตอร์เลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของแผงวงจรกันนะคะ รุ่นธรรมดานะคะ ก็มีฝาครอบให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีน็อตยึดเหมือนกันอะไรเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะมาดูในเรื่องของแผงกันดีกว่านะคะ แผงตัวนี้นะคะมีทั้งหมด 8 diff นะคะ แล้วก็มี volume ให้ทั้งหมด 3 volume นะคะ มีปุ่ม test มอเตอร์ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ตัวนี้นะคะมี slow เหมือนกันนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้จะมีข้อเสียนะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปใช้นะคะ แล้วได้เปิดโหมด slow ไว้นะคะ ตัว capa ตัวนี้ค่ะที่มากับเครื่องนะคะ จะเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกตินะคะ ถ้าให้ เฉลี่ยนะคะจะเฉลี่ยอยู่ที่ 3-6 เดือนนะคะ ตัว capa ตัวนี้นะคะก็จะหมดสภาพหรือว่าหมดอายุนะคะ จะทำให้มอเตอร์นะคะไม่ทำงานนะคะ อาการที่พบบ่อยๆเลยนะคะ ของมอเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็คือเวลา capa หมดสภาพนะ ก็เวลาเรากดมอเตอร์นะคะ เสียงมอเตอร์จะทำงานนะคะ แต่ว่าตัวเฟืองด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะไม่หมุนนะคะ สาเหตุนี้นะคะก็มาจาก capa หมดอายุนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลย เพราะว่าลูกค้าค่ะชอบทักมาถามมากๆเลยนะคะ ว่าทำไมมอเตอร์ ด้านในมีเสียงทำงานอยู่ แต่ว่าตัวเฟืองข้างหน้าตรงนี้นะคะ ไม่หมุน เพราะว่าเกิดจากสาเหตุนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูตัวของรีโมทนะคะ ตัวนี้นะเป็นตัวพลาสติกนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าด้านหลังนะคะ จะมีน็อตตรงนี้ ซึ่งข้อเสียนะคะ เวลาใช้ไปนานๆนะคะน็อตอาจจะเป็นสนิมหรือว่าขึ้นขี้เกลือได้ ตรงนี้นะคะจะทำให้รีโมทนะคะ เสื่อมสภาพมากกว่าปกตินะ แต่ว่าตัวของ Arrow กับ Commando ค่ะ ไม่มีน็อตนะคะ เป็นรุ่นไร้น็อตไร้สนิมนะ เวลาเราใช้งานนะคะ จะไม่มีปัญหาเรื่องแบบนี้เลย แล้วก็เนี้ยเป็นแบบพลาสติกนะคะ นี่ เป็นพลาสติกแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแผ่นเพจกันนะคะ ตัวนี้ก็แตกต่างกับตัวอื่นเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะออกแบบมาเป็นแบบว่าบางๆแบบนี้เลย ไม่เหมือนกับ Arrow กับ Commando นะคะ ตัว Arrow กับ Commando นะคะ ออกแบบมาเพื่อ เป็นแผ่นเพจแบบกันโยกนะคะ แต่ว่าเนี้ยเป็นเหมือนแบบแผ่นบางๆนะคะ แบบไปวางเพื่อทำฐานมอเตอร์เฉยๆนะคะ นี่ไม่มีแบบกันโยกอะไรเลยนะคะ พี่ๆทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้านในนะคะของแต่ละรุ่นนะคะแตกต่างกัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จูนลืมแจ้งไปนะคะ เฟืองด้านในนะ เฟืองขับนะคะที่อยู่ด้านในมอเตอร์นะคะของ Arrow นะคะ ตัวนี้จะเป็น reinforced ไนลอนดูปองนะคะ ส่วนของ Commando นะคะ ตัวนี้จะเป็นเฟืองด้านในนะคะ จะเป็นทองเหลืองค่ะ ส่วนรุ่นธรรมดาตัวนี้นะคะ เฟืองขับด้านในนะ จะเป็นไนลอนนะคะ หรือเป็นเฟืองขับพลาสติกนั่นเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้านในนะคะ ของมอเตอร์ทั้ง 3 รุ่นนะคะ มี Arrow Commando และรุ่นธรรมดานะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะสอบถามหรือสั่งซื้อนะคะ สามารถแอดไลน์มาที่ @winit หรือว่าแอป Shopee นะคะ ชื่อร้าน Commando Official Shop ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจูนจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากจะให้จูนมารีวิว แต่ละรุ่นแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจูนจะมาอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าชอบถูกใจคลิปนี้นะคะ ขอให้พี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จูนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย